ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ บ่ได้ลงคลิปโดนครับผม มื้อนี้มีน้องใหม่มาครับผม พบกับอ๊อฟบี้ คนล่าฝันครับผม
เสียเบี้ยแม่เราเห็นลงอันนี้ก่อน
<laughs> มีน้องใหม่มาครับ มีน้องใหม่มา แต่ว่าตอนลงรถอันพอดีเฮ็ดงานครับ ก็เลยบ่ได้ไปสัมภาษณ์ แต่ว่าอันนี่ครับ ต้อนรับน้องใหม่ครับผม มื้อนี้มีแนวอยู่แนวกินครับผม อันนี้ก็ใหม่เด้ครับ นี่ก็ใหม่กันครับผม นี่ครับผม น้องนิกบ่ น้องนิกบ่ครับ สวัสดีครับผม จังหวัดใด มาจากจังหวัดใด
ฮู้แล้ว
มาแต่นครพนม โอ้ มาแต่นครพนม
น้องมิ้นครับ อันนี้น้องมิ้น
อันนี้น้องมิ้น น้องมิ้น อันนี้ไม่ใดนี่ ไม่แนวใดนี่ นี่ครับผม ได้กินต้อนรับน้องใหม่ครับผม ดิกะเนียครับ ดิกะเนียเอง
ยังบ่ทันครบอยู่ ยังบ่ทันครบ
นี่ครับผม
ยาวเลย
ครับผม ได้ยินได้กิน นี่คนกรุงเทพฯครับผม นี่ไง ใช่ ใช่ครับ สุขุสุคน
แล้ว
นี่แหละครับผม ได้อยู่ได้กิน
เทพอีกแล้ว
พี่น้องพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับด้วยผม ยินดีต้อนรับสุขุสุคนครับ ดิกะเนีย บ่ได้ลงคลิปยาวครับพี่น้อง บ่ค่อยได้ โอ้ย เว้าบ่ค่อยเก่ง ช่วงนี้งานหลาย งานหลาย งานหลาย
บ่เป็นหยังครับ
นี่ครับ มาฮอดแล้วเด้อครับ มาฮอดแล้วเด้อ นี่แหละครับ น้องนิกมาฮอดแล้ว ฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้ว ด้วยความปลอดภัย ครับผม เอาคลิปสั้นๆครับผม ให้พี่น้องได้ฮู้ว่ามาฮอดด้วยความปลอดภัย ฮอดหม่องฮอดบ่อน อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงมื้อเช้าครับ ฝากกดติดตามหน่อยเด้อครับผม อ๊อฟบี้ คนล่าฝันครับผม
สวัสดีครับ น้องมิ้นครับ
โอเคครับผม ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สวัสดีครับ
2-3 ปี